<laughs> ยิ้มหน่อยอ่า อ่าวันนี้วันที่
อ้าว สิบหก
สิบหก กรกฎาคมสี่หกสี่เนาะ เมื่อคราวที่แล้วล่าสุดเนี่ยข้าวที่เกี่ยวไปเนี่ย น้าไฝทำทำข้าวอะไรนะกกหกหนึ่งเนาะ
กขหกหนึ่ง
แต่ว่าไปขายที่โรงสีจะต้องตีเป็นสี่หนึ่ง
เขาตีหนึ่งเขาลงเขาลงดินให้ตี
ครับ โดยปกติเนี่ยข้าวหกหนึ่งเนี่ยน้ำหนักจะไม่เยอะใช่ไหมครับ
อืมไม่เยอะ
น้ำหนักจะไม่เยอะจะไม่ได้ไล่ละเกวียนใช่ไหม
มันก็พอได้ไล่ละเกวียนแต่มันก็ไม่
ไล่ละเกวียนเนี่ยอาจจะเต็มที่เลยนะ
มัน นั่นแหละ
ครับแต่มาล่าสุดนี้ที่เกี่ยวไปนี่สิบแปดไร่นี่ได้กี่เกวียนนะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองกว่าเนาะ
นิดเดียว
ที่ผมเห็นนี่ยี่สิบสองจุดศูนย์แปด
นิดเดียวนิดเดียว
ครับก็ได้ได้ได้ยี่สิบสอง เกวียนสิบแปดไร่ ก็ถือว่าได้ผลผลิตที่น่าพอใจเนาะ แก้จากข้าวดีดมาเมื่อก่อนนี้ข้าวละมานเคยเยอะเลยใช่ไหม
เยอะ
สองคนตัดเรียกกันเนี่ย คือคืออีกคนหูตึงไอเราก็เรียกเนาะเสียงดังเออแล้วก็เรียกมาดูนึกว่าให้ไปดูอะไร <laughs> เรียกมาดูข้าวดีดอ่าข้าวละมาน เออตัดกันสนุกเลยแต่พอได้ใช้กิ่งทองใบหยกลงไปเนี่ย มันดีขึ้นเนาะ ดีขึ้นคือคือข้าวละมานข้าวดีดเนี่ย
น้อยลง
น้อยลงหญ้าก็น้อยลง
นั่นแหละ
ก็ดูดีเนาะ
ก็พอได้
คือคราวนี้คราวที่สามแล้ว แล้วตอนนี้กำลังทำคราวที่สี่อยู่ ก็ใช้ต่อเนื่อง ใช่ไหมครับ
ใช่
อืมอ่าถามอ่าความความในใจ จริงๆแล้วเนี่ยเราพอใจไหมครับ
มันก็พอใจที่ไม่พอใจจะต่อหรือ
<laughs> ไม่พอใจคงไม่ต่อ
เออ
นะครับสรุปแล้วก็คือประหยัดลดต้นทุนเนาะ
ก็ลดไปได้
ลดต้นทุนกำไรเยอะขึ้น ผลผลิตก็ดีขึ้นตามมา แล้วคุณภาพข้าวก็ดี ใช่ไหมครับความชื้นก็ไม่เกินใช่ไหมครับ
ไม่เกิน
ไม่ถึงยี่สิบห้าด้วยมั้ง
ความชื้นมันมีแหนะประมาณยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ครับ เนี่ยความชื้นของเราไม่ไม่เกินอยู่แล้วนะครับใช้กิ่งทอง ความชื้นนี่อยู่ที่กิ่งทองแต่ว่าอ่าส่วนในท้องนานี่ คือต่ำกว่ารวงข้าวลงมาในอยู่ที่ใบหยก นะครับ <laughs> ตั้งแต่ตั้งแต่ท้องท้องข้าวขึ้นไป ถึงลูกปลายรวงข้าวนี่คืออยู่ที่กิ่งทองเพราะว่าอ่าสองตัวนี้เป็นคู่จิ้นกัน ระหว่างกิ่งทองกับใบหยก ฉะนั้นของเรานี้น่าจะการันตีได้เนาะ ว่าดี สามข้าวแล้วที่ใช้มาข้าวแรก
คราวแรกน้ำท่วมหมด
<laughs> น้ำท่วมแต่ปุ๋ยไม่ไปกับน้ำ <laughs> ตกใจเลยทำข้าวที่สองยังไม่ได้หว่านปุ๋ยเลยข้าวเขียวปืดเลยเออ นี่นี่ครับอ่าสัมภาษณ์นะครับเจ้าของนาจริงๆนะครับน้าไฝ นี่ครับได้เอาปุ๋ยมาส่งแล้วหนึ่งตัน นี่ครับลงไว้ในบ้านเลย นี่ครับขออนุญาตถ่ายในบ้านนิดนึง นี่ครับหนึ่งตัน เรียบร้อยแล้วแล้วก็กิ่งทอง นะครับอ่าตอนนี้โปรโมชั่นนะครับหนึ่งตันแถมกิ่งทองสองขวด ภายในเดือนนี้นะครับ ภายในเดือนนี้นี่ครับรถที่ผมบรรทุกมานะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณนะน้าไฟมากเลยที่ไว้วางใจนะครับขอบคุณครับเดี๋ยววันนี้ล่ำลาไปก่อนครับเช่นเดิมครับ ผมน้าชอบครับสวัสดีครับ